น้องครับ
พระเอกฮอดดีนี่บ่ธรรมดาเด้แบบมาชิมตำหุงมัน
พอกันอีกแล้วทางช่องฮอดดี้ลำเพลิน Official ครับ อุ้ยนางเอกเข้าพี่น้องครับ
จ้ะ
นางเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับทุกคน
ของเรามันติดอะไรวะมันทำไมประมวลผล
มันมีมันจะลดอันนี้
บอมันเป็นหันอืม
โอ
อืมปลาแดก้ลาวอีหลี
ยมาเด้อพี่น้องครับโอ้ย
พี่มังไปอ่ะ
ปลาแดกลาว
อื้อหื
ใครเขียนมาทำ
อผมบ่เงินหยังดอกผมเงินมากินน้ำข้าวเจ้านี่ไหมสอง
หนึ่งสามมานั่ง
ก่อนสิกินต้องหาห้องน้ำข้าก่อนเด้
คนนี่ไหม
เราไม่ดีจักตัว
เพิ่นอุตส่าห์เอิ้นกินของเขาสิเสียน้ำใจ
อุ้ยอุ้ย
จะได้จังข้าเจ้าเอิ้นกินเขาวเพราะเจ้าเอิ้นตามมารยาทเจ้าของมา
เลย
บ่แม่นบ่แม่นคนเห็นแก่กินเด้ครับ
กินอีหลี
ตัวสารยังพูดไม่ได้คุณ
โอ้ย
บ่ได้เห็นแก่กินเลยเด้บ่บ่
ทั้งผัวทั้งเมียพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
แม่นครับบ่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 ได้เห็นแก่กินครับนี่
เอ้ย
อืม
อืมหลาเอ้ยจะทายด้วยล่ะไอ้ชายผู้เดียว
แซ่บครับ
โอ้ยไอ้โหลดบ่ได้อยู่นี่
โอ้ยมันเปิดเปิดคลิปจากตำบักหุ่งเลยวะ
โหลดบ่ได้
พอเข้าไปใส่เอา
เปิดคลิป เปิดคลิปจากตำบักหุ่งไหม
ต้องสักผ้า
เออพอเข้าเรา
เอ้ยเราซักผ้า
ปื้อได้หอดเลิกหอดย่ามแล้วติ
เฮ้ยหอนย่ำมันเนาะ
มาซักดูเถอะหัวแต่
นึกว่า
สองเดือนแล้วเนาะ
ซักเอาหมู่บ้านเมื่อก่อน
นึกว่าเราสิใส่เสียการใส่มันเบิดแพ็กก่อนแล้วก็สิ
เออคือบ่ใส่มันเบิดแพ็กก่อนเนาะเทียบ
เออ
แล้วส่วน
มื้อนี้
เพียงนั่นล่ะ
อีเบียไปแล้วว่าอีเบียสีขานซักเสื้อผ้าไม่ได้ใส่แต่เสียตัวนี้
เออ
มันมีหลายตัวบ่
ก็ใส่ผิดทางก็เปลี่ยนนะ
สามตัว
เออ FC เราทวงอยู่
มีสามตัว
บอกน้องเบียร์หน่อยน้องเบียร์ใส่เสื้อผิดทางเหมือนกันใน
อืม
เอา
คลิปมื้อเช้า
เอาเสียอืมเอาผิดทางดี
แต่ไม่เพิ่นไปสังเกตเห็นใส่เสียผิดทาง
กำแปมมายืนทางนี้
เห็นละ
อาจสิถ่าย
ไอเดียวก็บ่กินข้าวนะจ๊ะ
อาจสิถ่ายปกคลิปไปยืนทางพุ่นเดี๋ยวสิบ่ได้เข้าเฟรมนำเขาแล้วสิว่าปาดโธ่เอาคือบ่เอาเฮาเข้าเฟรมเขานู่น
จ้า
ไอ้มากินเขาก็กูสาอื่น
เขานี่ปกคงปกคลิป
เนาะ
เอาเฮ็ดหน้างามๆพุทธกูทุกคนเพชรถ้าเป็นตาแซ่บตานัวก็หันเนี่ยเตเอ้ยเตเอ้ยมาเบิ่งทางข้างจังได๋จัง
เอาเอาเฮ็ด
เสียบนะเบิ่งครับ
ผู้ดีผู้งามถลาคำแพงกอดแก้ว
คืออยากกินหยังเผ็ดๆ
โอ้ยเนาะ
อืม
พอดีเลย
คนจะได้มา
โอ้ย ไอายเขาอาบน้ำใส่นี่
หึ
เออโอเคป่ะ
เฮาสิไปอาบเฮ็ดหยังน้ำ
แซ่บ
มันทันได้พออาทิตย์อยู่
ซื้ออยู่ไสนี่
มันเราเล่าบ่ได้กินด้นหรอมั้ย
อ๋อ
ตำร้านมันเป็นตาแซ่บเพราะเม็ดเด้
อยู่ไสร้านน่ะ
นู่นน่ะเจอ
ร้านไกลบ่ไกลบ่
วัดมันมาเลี้ยวขวาออกไปจึ๊บถึงเลย
บ่ได้กินด้นแล้วเด้เพิ่นน่ะ
ใส่เขากัน
หมองสามอย่างนะ
บ่ได้กินโดนแล้ว
อืม
นี่แหละตื่นมาสิได้กินอีก
ของฟรีสุดยอดพูนๆมึงผักบุ้ง
เว้าพื้นมันเว้าพื้นมันในระยะเผาขน
ผักบุ้งก็บ่อันนี้เด้
อืม
ผมตาคือเลียงแท้
เบิ่ง
เขาอยากจ้าง
ไล่เขา
ตาเลี้ยงเลียงวะ
เพิ่นเพิ่นท่าคุยกันเล่นเด้
กินข้าวกินข้าวมันสิแสบท้อง
อืม
เป็นตะหม่อมมัน
แซ่บบ่เบียร์
บ่เชียบได้ไอ้
โอ้ยสอนมาวางแต่โดนๆไปมาสอนก็สอนเพิ่นซะแหมเขาเจ้าซื้อไปแต่เพาะ
แต่ว่ามันหอมเนาะบางทีเขาเจ้าขัวไหม
อืม
ฮะ
บางทีขัวด้วยเนี่ย
บ่เก่งบ่ค่อยเก่งเอ้ยบ่แม่นเกรงใจเพิ่นอยู่
บางทีเขาเจ้าขัวด้วยเนี่ย
พ่อกินข้าว
โอ้ยพากันกินมาวังหันนี่พร้อมกันเด้อนี่ก็กินมาวังหันคือกันเด้อนี่
เอา
เนี่ย
เอาก็เอิ้นเนาะผมกินแล้วเนาะ
เพิ่นเอิ้นเล่นแหม
ป้า
เอิ้น
เพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นเว้าเล่นแหมเพิ่นเว้าเล่นแหม
บ่บ่เป็นหยังครับ ผมเฮ็ดอีหลีผมจริงจังผมจริงจริงจังกับการ
บ่เพิ่นกินตำบักหุ่งแล้วมันคืออยาก
อืม
แม่นอยากกินตำบักหุ่ง
กินบ่นี่ก็แสบดากแล้ว
มันมาเบิดดอกนี่ร้ายไปหนึ่ง
อืม
โคละจักบาทนี่มันหลายๆแท้
มันหูสื่อว่ากัน
ไอ้สึกตอนเราเรา
อุ้ยยังสิขายต่อให้อ้ายซื้อไหมล่ะเป็นไงขนาดของเพิ่นเด้อนี่
เอามันก็ต้องซั่นล่ะ
ฮะ
ของที่ของขาย
เอออุ้ย
เดี๋ยวผมไปดูดน้ำออกก่อนให้มันจางๆจักหน่อยไปโค้งใหม่เนาะ
เนาะมันเผ็ดโพดเนาะ
อย่าใส่คำว่าดูดเถอะล้างน้ำเถอะไอ้
แล้ว
เอ้า
มาดู
กินอีกเหรอไอ้สองผัวเมียกินอีกเหรอ
มีสาสีบได้สองผัวเมียนี่
ฮะสิแตกอยู่ดิ
หาผักให้น้องเบียร์ก่อนพี่น้องครับพอได้กินก็ตำบักหุ่ง
ไอ้พักเกษตรไอ้ญี่ปุ่นไอ้คุณว้ายมาเจียวด้วยน่าจะอยากให้
น้องเบียร์เอา
ครับ
เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับเราสู่น้อง
มันแต่มีแมงบ่งไรเว้ย
เชี่ยวมา
บ่มีเสียไอ้รถ
แล้วพี่น้อง
ป้าเสียไปเรีย
ป๊าด
โอ้บ่สู้ดอกสิกอง
หยอดกับมีเรียเราบ่เรียนเลยมึงเบียร์
บ่มันสิจะกินใบแก่มัน
เราตั้งใจเอาไป
อย่ามากินยอดผักกระเดากับผมมาสั่น
เอาเอาจะกินให้เอาเดี๋ยว
โอ้
พวกนี้ไอ้ละเอาละเด้อนี่
ย มาจากป่าไหนเนาะ
ไอ้ไอ้ว่าแบบนี้นะโอเค
จอดปั๊มก็กิน
แต่ว่าเนี่ยนะเนี่ยนะ
จอดปั๊มก็กินบักหลายพี่น้องสั่งบักหลายหนึงไหม
เออ จอดปั๊มก็กินข้าวสองจานสามจานนะสองคนผู้เมียนี่
ไม่ได้สูพอดีเนาะสั่ง
ผม
โอ้
สามอย่าง
เอาเนาะ
กินเขายังไม่กินละ
สิแตกหลายเนี่ยสองคนผู้เมียนี่
มึง
เอาพลังงานใจพลังงานอะไร
ใจพลังงานหลายครับ
ถ่ายคลิปเบิ้ลมือ
ไอ้น้องเพีย
จักน้ำอยู่ไสคนมาซื้อขึ้นรถจักเทีย
แล้ว ทำทาถามหาน้ำได้บัดจักหน่อยก็ถามน้ำเขาได้บัด <laughs> มีแต่ตำบักหุ่งว่าน้ำบ่มีบัดแต่ว่าไปเด้บัดแต่เบิ่งเด้อแต่เบิ่งอีหลีถ้าว่าท่านโดน
เจ้าคือหูท่านมันเอา
ไว้ฮู้แล้วเนาะ
เจ้าเคยเฮ็ดบ่
นั่นนี่ ข่อยก็บ่ได้บอกก็จะบอกว่าข่อย
มัน มัน
เจ้าเคยเฮ็ดบ่อ่ะ
นะมันเป็นเอ่อ
เจ้าเคยเฮ็ดบ่
เดี๋ยวนี้ไปข้าวเลยล่ะ
ประสบการณ์ที่มาเปลี่ยนมาก่อนเนาะ
เอาเอิ้นพี่แบงค์กินข้าวน้ำหมูเด้อ
เราบ่อยากตอนนั้นเรา
ไม่หรอกเราซื้อไปแบ่ง
เอาแล้วซื้อหยัง
เราเครียดเราเครียด
ไอ้
ไอ้เบนไอ้เบน
ไอ้มามา
ไอ้เบนเออโอ้ย
ไอ้ยืมเงินเนี่ยไอ้
ข่อยคิดว่าหยังเขาเอิ้นไปสละอ้าย
ยืมเงินเนี่ยไอ้สองร้อย
โอ้ยยืมผ่อนเงินเขาเจ้าบัดนี้เงินไหล
ไอ้ละยืมเงินเนี่ยสองร้อย
พี่น้องครับ
เห็นหน้าให้บ่ได้แล้วถือยืมเงินแบงค์เบิด
ให้บักขามอ่อน ไปให้น้องเบียร์กินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
บอก ได้บ่เด่น
โอ้ย่าน
อ่าเดี๋ยวเขาบอกบอกเขาสิว่าเขายิงเขาต้องเฮ็ด
ย่าน
เอา
จังซี่เขาบอกบอกมันบอกเอง
เอาเบียร์กินพักในไอายกินมาให้
นะ ใบมะขามอ่อน
ขยันดีดีว่ะ
อหย่างนี้พักเกษตร
ไม่เอายังไม่ครับ
ใบมะขามอ่อนใบมะขามอ่อน
บักครับอ่อน
โอ้เด็ดเอาตำๆหม่องไม้เหี่ยวใส่
พอมันมากับกัดมันหลาย
ปาด
พอมันมากัดมันกัดกูอีก
ในวัดไม่มีที่พักเลยเนาะ
ฟ้าได้วัดเท่าอยู่บ่ได้ดอกมันมีหม่องอยู่
โมเสียง
ถ้าเจ้าสิบวชอยู่
เนี่ย
เพชรลำเพิ่นเสียไปที่มันเหลวอยู่
เดี๋ยวเราต้องไปเชิญหลวงพ่อโอ้บ่แม่น
นิมนต์นิมนต์
ม่วน
ต้องไปนิมนต์หลวงพ่อ
มาสิไปหาของกินของแล้วพออยู่
พ่อบอกพ่อขอยได้เด้อแล้วไปสอดวัดเด้ว่ามีหยัง
บ่เราต้องเข้าไปถ่ายคลิปก่อนอยู่แล้วเขาจังสิออกมา
ไอ้ มาสิมาหาของกินของหลวงพ่ออยู่แม่เพิ่นสวนพันเหลียวไว้
เออหลวง
กูไปเบิ่งมาแล้ว
ให้หลวงพ่อเพิ่น
มันหมดแล้ว
เบิดแล้วบ่
ละ
หลวงพ่อจง
ให้หลวงพ่อเพิ่นกินแล้วตัวจังสัน
เอาแล้ว แล้วเพชรลำเพลินเขาพักที่ไหนอะ
บ่ หลักเอาสิไปหอมันกินอยู่นี่ล่ะ
เพชรลำเพลินเขาจอดตามไหลทาง
บ่
อาแสดงเข้ามานานแล้วดิ
อุ้ย
ข่อยมาหอดตะโดน
ที่จริงอะ
งานยังเนี่ย
ตุกข่อยวนได้แปดเที่ยวแล้ววนในวัด
งานยังเนี่ย
มันไม่มึงจอดอยู่
อืม เห็นแต่บ่ชนะเนาะว่าเจ้าของมาฮอดก่อนเนาะ
มีไผหูว่างานเนี่ย
งานบวชสร้าง
งานบวชสร้างก็เห็นแต่คนบวช
โอ้ยพญานพ่อสร้างว่าบวชคนนะคะ
อืม อืม
อีหยังเอาสร้างมาบวชคนเอาสร้างมาแก่คน
เห็นวะ
อืม
บวช
เออ
เออนั่นเห็นบอกเขา
มันจะบัดแจกเหรออีห่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แก่ ให้ช้าง ให้ช้างให้คนขี่
อ๋อใจเย็นใจเย็นไม่พูดอะไรยังหรอก
นี่ไปเลยอย่างจะแหววดอก
เออ
คือ เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิดแล้วบ่เบียร์
ใจเย็นใจเย็น
พักไหมเอาอีกบ่ล่ะ
เอาแต่มะฮุ่งสดเนี่ยเด้อ
กินเนเต้เอ้ยอย่าปล่อยให้แต่เขากินข้างหลายๆ
เรียกจะว่าย่านที่เจ้าย่านที่เบียร์กินกุ้งมันมาเจ้า
ขนาดออกกล้องเนี้ยแต่ว่ากับผมไม่ใช่ครับผมผมหน้ามันหยาบอยู่แล้วครับจัง
เอา เอา
โอ้
อุ้ยพอละเจ๊บ่เป็นแล้วนี่น่ะ
เสียบอยู่นี่ขมๆนี่
กินให้เบิ่งแหน่พ่อ
ผมนั่นล่ะ
ฮะ
กินให้เบิ่งแหน่
กินให้ข่อยเบิ่งแหน่
แซ่บเนาะ
อีหลีดิตาดิ
กินให้ กินเออ
ก้อยงัวเป็นสันลาบหมูเป็นสัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าก่อน
ตัวหาเหล่งแล้วมาในพญากันชัยไหม กินขวานหาหน่อยๆแล้วนะ
อืมเดี๋ยวเนี่ย
กินบ่เป็นดอกย้อนอันนี้
เดี๋ยว
อันยอดเพราะกระโดนของใครอยู่
เห็นแล้ว
อืมแม่นอยู่
อันนี้โรงเรียนอะไรนะครับ
ผมว่าซั่น
เมื่อกี้เข้ามาโรงเรียน
โรงเรียนสร้างอย่างนี้ล่ะ
อืมเดี๋ยวได้รถดิ
สร้างวิทยาคารวิทยา
อ่ามันจะสร้าง
ทางบุญ
สร้างอิหยัง
สร้างบุญ
สร้างบุญ
อืม
โอ้ย
นี่เด้อน้อง
โอ
เพราะมัน้สร้างสร้างสร้างง่าย
ยแม่นอีหลีบ่
ไม่เป็นสร้างสร้างสร้างนะ
เฮ้ยหม้องหมาเหี่ยวใส่พอดีหยอดว่าคั่น
โอ้ย
อืม
ว่ากะสิดูไกลโพด
เอ้าผู้นั้นพากันถ่ายคลิปแล้วเดี๋ยวสิเว้าพื้นคนแหม
เอ้า
เออ
คือเป็นคนจั่งซี้
แปดนาทีไปเนี่ย
เว้าพื้นคน
แปดนาทีไปนี่
เฮ้ยเล่
เว้าใส่คลิปโลดมันค่อยดัง
เป็นคนจั่งซี้
เออ
เนาะ
อ้ายบ่เคยเว้าพื้นคนเลย
แม่น
สิมาชวนอ้ายเว้าพื้นคนมันเป็นไปบ่ได้
มีแต่กล่าวถึง
เจ้าถึงใครรู้เปล่าพ่อเจ้า
กล่าวถึงก็ไม่เคยเป็นคนดีมาก
อืม
สวนใหญ่สวนใหญ่จะว่าพื้นพ่ออย่าเข็ม
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา
เออ พวกเกมเอ้ยจะบ่มานี่บอกคนขายจะล้นหมดล่ะ
ไอ้ฮอตดี้นี่
แล้วเจ้ามาหากินคักซะ
คันเว้าพื้นคนบ่นอนก็ได้
เออ
โอ้
มามาคือพอข่อยแต่
เจ้าเป็นปานนันอยู่ไว้
บ่แหล้วเบิดซุคนนี่อ้ายบ่
เมืองเมืองนี่ประเดกนี่ฉีก
อ้ายบ่ญ้องผู้เดียวอ้ายญ้องผู้เดียวนี่ล่ะ
ฉีกประเดกแทนเจ้าภาพนี่
ตั้งใจกินบ่ปากบ่เว้า
กูไก่แก้วบ่
เด้เอ
ปลาร้าแซ่บอยู่นะไม่ขมไม่เปรี้ยว
้ยล่ะพู้นน่ะ
เอ้ยไม่
บ่เป็นหยังไงข่อยมันสุดยอดอยู่แล้ว
บ่ปากบ่เว้าพี่น้อง
โอ้เจ้าภาพซื้อมาเท่าไหร่เลย
อ่าครับนี่เราอยู่โรงเรียน
บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยัง
อันนี้คือมารักษาน้ำใจ
อนุบาลช้าง
ไอ้ฮอนล่ะขอกินน้ำเนี่ยไอ้
บ่มีแล้วก๊อกอยู่ไสสูไปเปิดกินอยู่ก๊อกไปล่ะ
คุณดิ
บ่เคยเห็นกันกินเพราะบ่อันนี้เกรงใจเพิ่นแฮงดิ
ไปหมก บ่ได้สอนเขาก็เอามาไว้แต่ตักกินของเขานั่นล่ะเจ้าของก็ถือบ่วางจักเทื่อทั้งสองคนกูงึดโอ้ย
อืม
มึงอยากอายกินไปเบีย
จะลืมบ่ถ่วงซะ เจ้าว่าสิเบิดแม่สู่ป่าแม่เอาพู้นน่ะ
มื้อเช้าก็ว่าสิบ่กินข้าว
ไอ้ไอ้ไอ้ขอยอยากเห็นบักทุเรียนขายน้ำขัง
ผู้เบิ่งแหน่ผู้ซื้อปลาได้เล่มก้างหนึ่งเอากูงึดหลาย
สู้ๆตลาดเอื้อยเลี้ยง
เบ้ยเอ้เลี้ยงพะนะวะอิ่มจังตังอยู่ครบ
เนี่ย ตักลูกเอ้ย มันสุกหมดแล้วลูก
เฮ้ยบ่ดูเด็ดขาด
เอาลูก
ก็ตาแขนข้อให้
อืม
มันใกล้บาทที่ปาก
ไอ้ขอยเห็นบักหมอนทอง
เออ
อยู่ไสล่ะว่าอ้ายบ่กินอ้ายบ่ค่อย
ไอ้บ่กินมันเป็นหยังไอ้ยืมเงินไปซื้อกันยังเนี่ย
บ่อืม
เออ
มีอยู่10บาทเอาอยู่บ่
หึโอ้ยเรียนสิบบาท
เจ้าเห็นเห็นบ่ใน TikTok แม่อัน
เอ้ามันหอดสิบแปดนาทีแล้วตัวนี้
เอ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ
ลาจุ เดี๋ยวที่กด
ฮะมันลงเร็วแท้
ผมครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ